ทุกคนมื้อนี้ข่อยทำ ต้มเส้นนะคะ ทุกคนแต่ยังบ่ทันได้ใส่เส้นตอนนี้ข่อยใส่หมูก่อนแล้วก็ใส่ผักนะคะ เดี๋ยว ให้หมูสุกก่อนค่อยเอาเส้นใส่ทีหลังนะคะ ทุกคน ตอนนี้ข่อยก็ใส่เส้นไปสองห่อเลยนะคะ นั่นแหละ ต้มไว้อีกประมาณ 10 นาทีบ่ถึง10 นาทีหรอกค่ะ เพราะว่าหมูอิหยังก็สุกแล้ว นะคะรอให้แต่เส้นสุกก็พอ นะคะทุกคน ก็ซิมน้ำแล้วล่ะค่ะแซ่บแซ่บ แซ่บค่ะ เฮ็ดอิหยังก็แซ่บคือเก่าล่ะค่ะทุกคน <laughs> ย่องเจ้าของ <laughs> นี่ก็ใส่ หอมกับใบขึ้นฉ่ายนะคะ นั่นแหละชีหอมกับใบขึ้นฉ่าย โอ้ยหอม น่าทานมาก เส้นสุกแล้วนะคะ เบิ่งค่ะ จะแซ่บปะคะทุกคน นั่นล่ะ มาเด้อมากินต้มเส้น นำข่อยนะคะทุกคน อันนี้ soppa färdigt kan man äta. ทุกคนข่อยก็ เฮ็ดต้มเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วที่นี่ข่อยก็มา ปั่นพืชผักผลไม้รวมกันนะคะเฮ็ดสมูทตี้แต่ว่าบ่คั้นเอาน้ำนะคะมื้อนี้ก็จะกินถึงกากนำนะคะ ก็มีแอปเปิลเขียวแอปเปิลแดง กล้วยขิง แล้วก็ ใบผักโขมนะคะ ใบผักข่อยล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ มีสับปะรดแล้วก็มีองุ่น แล้วก็มีบลูเบอร์รี่ที่ข่อยเก็บไว้ก็ใส่ ช่องแข็งไว้นะคะ หอมหอมค่ะทุกคน แล้วก็มีมะเขือเทศอีกนะคะข่อยลืมบอก นะคะ ปะค่ะเฮาไป นั่งอยู่โต๊ะ ข้างในดีกว่านะคะ เดี๋ยวซิมก่อนนะคะทุกคน แซ่บค่ะทุกคน เพราะว่ามีรสหวานของแอปเปิล แดงนะคะแอปเปิลเขียวก็จะออกเปรี้ยว รสหวานของกล้วยนะคะแล้วก็ ขิงนะคะทุกคนขิงบ่หวานแต่ว่ามีรสของขิง นะคะมีประโยชน์นะคะแล้วก็สับปะรดนะคะทุกคน แล้วก็องุ่นนะคะองุ่น ต้มเส้นให้พ่อใหญ่ ผักให้พ่อใหญ่หลายๆก่อน โอ้ยข้อยลืมเอากะหล่ำ ผักกาดกินใส่ทุกคนเอามื้ออื่นก่อน มื้อนี้เอาผักเท่านี้ล่ะ ผักกาดหยอนั่นแหมทุกคน นี่นะคะลืมใส่ผักกาดหยอ จานพ่อใหญ่ กินผักหลายๆ จงไว้ถ้าใส่เส้นใส่อันผักกาดมื้ออื่น แล้วก็ใส่น้ำต้มต่อ นี่แหละก็กินแค่นี้แหละทุกคนเลย นั่งท่าพ่อใหญ่ฝรั่งจะขาวแล้วคุยโทรศัพท์กับลูกชายหลาเราอยู่ค่ะลูกชายหลาโทรมาหาเรา สิบ่เย็นซะก่อนติ นี่แหละค่ะก็จะเอาซอสอันนี้แหละค่ะใส่ ซอสที่ข่อยกินกับโบรุลานะคะ จะเบิดแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวมื้ออื่นก็ไปซื้อ พอสินั่งท่า น้ำลงมา น้ำสมุดเยอะ ถ้ากินแบบเฮ็ดแบบนี้จะมีประโยชน์กว่าคั้นเอาน้ำนะคะทุกคน เพราะว่ามันมีกากนำนะคะ มันจะช่วยเรื่องระบบขับถ่าย ทุกคนข่อยปรุงแบบก๋วยเตี๋ยวข่อยเอาไปใส่พริกป่นนำนะคะแล้วก็ใส่บักนาวข่อยเอาบักนาวมาให้พ่อใหญ่นำนั่นแหละ เสียอย่างเดียวว่ามีกระเทียมเจียว ต้องเฮ็ดกระเทียมเจียวไว้นะคะ เอาพ่อใหญ่คือเว้าโดนแท้เดี๋ยวข่อยขึ้นไปเอิ้นเลาก่อน สิเย็นก่อน เรากำลังลงมาค่ะทุกคน
Måste flyga konstigt. Måste flyga från Schweiz och sen byta flygplan i Köpenhamn.
Aha,
Jättekonstigt.
varför inte Arlanda?
Jo, och sen från Köpenhamn, Arlanda.
Ah,
Så vi går ner, jag landar klockan 12 kanske, jag vet inte.
okej.
Och sen med handboll.
Mm.
Oh. Oh.
I make smoothie. โอ้ย
Vad fan är detta? Oj!
ชีวิต <laughs> ต่ำโทรทัศน์เก่า
Måste ta bort nu.
โอเค
Mm. Sabri Pepsi. Today is not the day that we kamma håren. Fina kall.
ไม่ได้บีบผมเลย
Oj.
เดี๋ยว because I
Because
take long time. Put lime first.
Va? Mm.
Och salt.
Varför jättekonstiga? Mm. Mm. It's not working. Huh. I think maybe it's plastic. <laughs>
Now ปลอมนั่นค่ะทุกคน You can put on I can separate.
Mm.
Vi kan köpa en låda.
You can put alla nej. Don't spara.
Nej, spara lite.
Nej. อ่ะโอ เค
Du måste också.
Smaka. Nej, I take my chili powder redan.
Mm. Du not put chili här?
No, I put chili.
Inte där?
Nej, inte den. Because I want you put sauce, this sauce.
Mhm.
Okay. You wanna have
Fast inte så.
in the summer.
Nej, det är nu.
Okay, how is taste?
Ja, jättegott.
<laughs> โอเค มาค่ะทุกคน
Nudelsoppa in Lao.
โอ้ย <laughs> คันเรากินนั่นอันนั้นก๋วยเตี๋ยว noodle เราสิคิดพ้อตอนไปเที่ยวลาวเลยค่ะทุกคนเราก็สิเว้า noodle in ลาวซั่นมาค่ะ ของข่อยแซ่บแซ่บข่อยใส่บักพริกป่นนำนะคะทุกคนแล้วก็มักนาว
Mm.
มาค่ะมาบาด
De är färdig. Mm.
รู้
Mm. Vad är den?
เผ็ดโอ้ stuck. I put chili powder.
Mm.
Smoothie.
What is this? Jaha.
I put alla
Alla. <laughs>
blueberry also in the season.
Mhm. Okej.
Yeah. Många socker, många frukter.
Mm. Du steker ut hela alla burken.
Nej.
Mm. Spara.
Ja.
<clears throat> And this was a good meat.
Good.
Ja.
Ja.
Like this, but if you steka blir jättetorr.
Ja. Okay, we don't steka carrier.
Mm. Yeah, we can use like this.
Mm.
It was 50 people there from the whole world on this meeting. I think China also. Or China and maybe Thai. Thai people. Only manager and boss.
อืม
Take mer där.
Sour. I put redan.
But you never do like this in Thailand. You?
We don't do, but because we buy only ที่อยู่บาท
Ja.
They have the shop sale, yeah, you see.
Oh.
You sell.
You don't have carrot and lök and
Yeah. We not really use that.
Because that they cannot make food like this. Bara ris.
Yeah, if they wanna have, they have in the
Subliang.
Yeah, in the market, but they don't like. I don't know, but it's they think it's expensive. That's why they don't wanna buy.
Mm. Yeah, I think it is expensive. Carrot and palsternacka they don't have.
Mm.
Take more.
Nej, ja, I take this one.
<laughs> You cannot drink.
No, but smoothie is not same I use, but very good for stomach honey.
I think.
Oh, because I put everything. Ananas, voodoo, voodoo, do wood,
Morot.
do wood, morötter.
Druvor.
Ja, och äppel, grön äppel, röda.
Nudlar.
<laughs>
<laughs> Nej. Druvor, bara äpple.
Ginger.
Not so much, eller?
Not so much, bara lite.
Mm.
Och tomater.
Mm.
Allting.
Mm.
Mm.
Inte rödbeta.
Nej, slut. Rödbeta slut.
You use yesterday.
Ja. Nej, is moka I kasta.
Kasta.
Mm. I can köpa på måndag.
Nej,
Om imorgon.
april kanske. No good now.
You think? Okay.
Nej.
Mm. Okay.
Blomkål blir fin. I don't know.
Mm. Okay, berätta. Say hello to FC and then go up.
Mm. <clears throat> Ja, ขอบคุณครับ Ja.
Varsågod.
Jättegott.
<laughs> Alltid. <laughs>
We have some for tomorrow.
Yeah, we have.
Little bit breakfast.
Oh, we have, but breakfast we can have egg,
Mm. Ja.
steak egg or bacon or another thing.
Eller hamburgare.
Ja.
Eller före lunch. Ja, jag vet, vi får se. Men
Oh, okay.
jättegott.
Mm-hmm.
När vi går listen handboll.
Mm, okay, go.
Handball. I don't remember.
I put a little bit. Mm.
Jaha.
Mm. So give me your bowl. <laughs>
Mm.
You wanna have me? I can get me.
Nej tack.
I mean, a spoon.
I can take out this.
Okay.
Ska du också gå?
ค่ะกินต้มเส้นเป็นอาหารแลงอิ่มแล้วก็มาคุยกันทักทายกันคือเก่านะคะ ก่อนอื่นข้อยต้องขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอกบ่ว่าจะทางช่อง YouTube หรือทางเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เขียนคอมเมนต์น่ารักน่ารักส่งกำลังใจส่งพลังบวกมาให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ ค่ะมื้อนี้ข้อยก็ต้มเส้นเฮ็ดอาหารง่ายๆ กินกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ เฮ็ดง่ายคักอีหลีนะคะทุกคนก็ใส่ตั้งแต่คนอร์สองก้อน แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันหอยแค่นั้นเลยค่ะ แล้วก็เราก็เอามาปรุงข้างนอกเอานะคะคันอยากใส่พริกก็ใส่พริกป่นกับบักนาวนะคะ ทุกคนพ่อใหญ่เลาก็ใส่ซอส อันนี้นะคะซอสอันที่ข้อยโชว์ให้เบิ่งนี่ล่ะ ก็จะ กินกับ ปอเปี๊ยะนะคะซอสนี้ข้อยซื้อมากินกับปอเปี๊ยะนะคะ แล้วก็ต้มเส้นยามใดก็จะใส่ซอสนี้ประจำนะคะแซ่บๆนะคะ แล้วก็เฮ็ดสมูทตี้นะคะ มื้อนี้ที่เฮ็ดสมูทตี้ก็เพราะว่า กากอยากกินกากผักผลไม้นำนะคะ เพราะว่ากากผักผลไม้นี่ก็จะสามารถมา ดูดซึม ลำไส้ดูดซึมเอาไขมันเอาของเสียที่เกาะลำไส้ออกได้จั่งซี้นะคะทุกคน นั่นแหละแต่ก่อนน่ะก็บ่อยากกินสมูทตี้เพราะว่ากินแล้วมันอิ่มมันแน่นมันจุกไวนะคะ แล้วทีนี้มื้อนี้ก็เลยคิดว่าก็ สลับกันเดี๋ยวค่อยคั้นเอาแต่น้ำกินบางครั้งคันผักผลไม้หลายก็คั้นเอาแต่น้ำคัน ช่วงที่ผักผลไม้น้อยก็กินเป็นสมูทตี้จั่งซี้นะคะ แต่ว่าผักผลไม้ก็ได้มาหลายทุกครั้งนั่นแหละค่ะข้อยก็เอาไปให้ไก่เอาไปให้นกให้กวางนะคะทุกคน นั่นแหละมื้อนี้พ่อใหญ่ฝรั่งก็เห็นกวางมา 3-4 ตัวนะคะ มากิน แอปเปิลที่เราเอาไปวางไว้นั่นล่ะค่ะ แต่ว่าเราก็เวลาที่เราออกนอกจั่งซี้เราก็บ่ได้เอาโทรศัพท์ออกไปนำเราก็บ่ได้ถ่ายมาให้ทุกคนเบิ่งนะคะ นั่นแหละก็เลยบ่มีโอกาสได้ถ่ายเห็นน้องกวาง แม่ลูกนะคะมาให้ทุกคนเบิ่งเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าคันข้อยเห็นข้อยก็จะฟ้าวถ่ายให้เบิ่งนะคะ <laughs> ค่ะช่วงนี้หิมะก็ละลายเบิดแล้วนะคะ เพราะว่าฝนตกทุกมื้อเลยล่ะค่ะ แต่ตอนเช้า มื้อเช้าตอนที่ข้อยไปทำงานก็ติดลบอยู่2องศานะคะพอบ่าย3ข้อยเลิกงานก็3องศานะคะก็อุ่นขึ้นมานั่นแหละ แต่ว่ามื้ออื่นน่ะคิดว่าคงจะมีแสงแดดนะคะ เพราะว่าข้อยเบิ่งอยู่ในพยากรณ์อากาศนะคะ ถ้าอากาศดีอาจจะชวนพ่อใหญ่เข้าไปในเมือง ไปซื้อ ขนมเส้นนะคะ <laughs> มื้อนี้น่ะเบิ่ง YouTube ของเพื่อนๆนะคะ ไปพ้อเพื่อนกินขนมเส้นกับตำบักหุ่งก็คิดอยากนะคะ เพราะขนมเส้นก็เบิดแต่โดนแล้วนะคะ นั่นแหละ อาจจะเข้าในเมืองซื้อขนมเส้นหรือ ไปหาช้อปปิ้งซื้ออย่างอื่นจั่งซี้ก็ได้นะคะทุกคน ซื้อของที่ขาดนั่นแหละค่ะ เป็น ยาสระผมครีมนวดผมนะคะ เพราะว่า ของที่ข้อยใช้นะอยู่ร้านบ่มีนะคะครีมนวดผม แต่ว่ายาสระผมอยู่ร้านมีอยู่นะคะ แต่เขาก็จะขายแต่ ขวดน้อยนะคะ ถ้าอยากซื้อขวดใหญ่ต้องเข้าไปซื้อในห้างใหญ่ๆนะคะทุกคนเขาก็มีหลายขนาด แต่ ร้านค้าที่ข้อยอยู่น่ะก็คือเป็น ซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดเล็กก็จะคล้ายๆกับเซเว่นนั่นแหละค่ะ ก็จะมีของชิ้นน้อยๆนะคะบ่ค่อยมีของอันใหญ่นะคะนั่นแหละ ก็ อาจจะเข้าไปในเมืองนะคะ อันนี้ยังบ่รู้ยังบ่ทันได้วางแผนกับพ่อใหญ่ดอกค่ะ เบิ่งสถานการณ์ก่อนนะคะ แต่พ่อใหญ่เลาบอกว่าช่วงนี้เลาบ่อยาก เข้าในเมืองก็อยากที่จะ save เงินประหยัดเงินจั่งซี้นะคะ เพราะว่าค่าน้ำมันไปกลับก็300นะคะทุกคน นั่นแหละ <laughs> ค่ะทุกคนคะคลิปนี้จะขอจบเพียงแค่นี้นะคะ คลิปนี้ก็พาทุกคนมากินต้มเส้นแล้วก็กินสมูทตี้นะคะ <laughs> ค่ะก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย